พาพี่น้องมาเที่ยววัดนะครับ มาทำบุญที่นี่คือวัดพุทธฉายนะครับ อยู่ที่สระบุรี ผมมาบ่อยแล้ว แต่ผมก็มาอีกผมเอาบรรยากาศมาให้พี่น้องชมนะครับ โอ้ดอกสาระกำลังออกดอกหอมหอมพอดีครับเอามาให้พี่น้องชมนะครับนี่ครับ สวยไหมครับ ดอกสาระสวยๆที่นี่เป็นวัดพุทธฉายนะครับ ผมจะพาไปดูพระพุทธฉายที่หน้าผานะครับ ที่หน้าผาภูเขาแต่ข้างบนเนี่ยผมไม่ไปแล้วเพราะว่าไปมาบ่อยแล้วแล้วทีนี้วันนี้เขาปิดด้วยนะครับ เอาพี่เอามาให้พี่น้องชมนะครับ ตามผมมานะครับ ขึ้นมาทำบุญเรื่อยๆนะครับ ผมกำลังเดินขึ้นบันไดนะครับ เดินขึ้นบันได เอามาให้พี่น้องชมขึ้นได้หลายด้านนะครับ ทางนี้ผมเอาขึ้นเอาเอามาให้พี่น้องชมก่อนว่าผมกำลังเดินขึ้นไป โน่นครับบนภูเขานะครับ ผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นหน้าผานะครับ ขึ้นไปนะครับแต่ลิงเยอะครับ ลิงเยอะต้องระวังลิงนะครับ นะครับ ลิงเยอะครับ นะครับ คือพระพุทธฉายนะครับ ที่ผมเคยมาหลายเที่ยวแล้วเอามาให้พี่น้องชมนะครับนะครับไหว้พระพุทธฉาย เห็นไหมครับ ชมด้วยกันครับ พระพุทธฉาย โอ้มีรังผึ้งหลวงเลยครับ รังผึ้ง สวยงามนะครับ เอามาให้พี่น้องชม แต่วันนี้ข้างบนปิดนะครับ ผมเอามาด้านล่างให้พี่น้องชมก่อน ครับ โดยรอบพุทธฉายครับ ครับ เอาให้พี่น้องชม ลมลื่นครับ เห็นไหมครับแต่ลิงจะเยอะหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ ลมลื่น มีแต่ลิง ลิงเยอะ เห็นไหมครับ ใครกลัวลิงก็ไม่ต้องขึ้นมานะครับ แต่ก่อนลิงไม่เยอะเท่านี้ครับ นี่ครับ เอาบรรยากาศโดยรอบให้พี่น้องชม ครับ สวยๆงามๆ ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามารับชม